อรรถกถาอธิบายเหตุที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ก่อนปรินิพพานว่า บิณฑบาตสองครั้งมีผลเสมอกัน คือ บิณฑบาตที่นางสุชาดาถวายก่อนตรัสรู้ กับบิณฑบาตที่นายจุนทกัมมารบุตร ถวายก่อนเสด็จปรินิพพาน บิณฑบาตที่นางสุชาดา ถวายก่อนตรัสรู้ จัดเป็นทานในการที่พระองค์ยังละกิเลสไม่ได้ แต่ทานที่นายจุนทะถวายก่อนปรินิพพาน เป็นทานในการที่พระองค์หมดอาสวะกิเลสแล้ว แต่ทำไมจึงตรัสว่ามีผลเสมอกัน ตอบว่า เพราะมีการปรินิพพานเสมอกัน เพราะมีสมาบัติเสมอกัน และมีการระลึกเสมอกัน จริงอยู่ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเสวยบิณฑบาต ที่นางสุชาดาถวายแล้วปรินิพพานด้วยสอุปาทิเสสนิพพานธาตุ ทรงเสวยบิณฑบาตที่นายจุนทะถวายแล้วปรินิพพาน ด้วยอนุปาทิเสสนิพพานธาตุ รวมความว่า มีการปรินิพพานเสมอกัน ในวันตรัสรู้ พระองค์ทรงเข้าสมาบัตินับได้ 2,400,000 โกฏ แม้ในวันปรินิพพานก็ทรงเข้าสมาบัติเหล่านั้นทั้งหมด ทานนั้นจึงมีผลเสมอกัน คราวนั้นนางสุชาดาได้รู้ว่า พระโพธิสัตว์เสวยบิณฑบาตของเรา แล้วตรัสรู้ ก็เกิดปีติสมนัสอย่างรุนแรง เมื่อนายจุนทะ ได้รู้ว่าเราได้ถวายบิณฑบาตครั้งสุดท้าย ทรงเสวยแล้วปรินิพพาน ด้วยอนุปาทิเสสนิพพานธาตุ จึงหวนระลึกว่า เป็นลาภของเราหนอ จึงเกิดปีติสมนัสรุนแรง นี้คือมีการระลึกเสมอกัน ตรัสรู้แล้วโปรดบุตรนางสุชาดา พระโพธิสัตว์เสด็จไปริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา ทรงวางถาดทองไว้ริมฝั่ง ลงสงสนานแล้ว เสด็จขึ้น ทรงปั้นข้าวปายาตเป็นก้อนได้49ก้อน ซึ่งทรงเสวยตลอดการเสวยวิมุตติสุขนาน7 สัปดาห์ เสวยข้าวมธุปายาตแล้ว ทรงอธิษฐานว่า หากจะตรัสรู้ ก็ขอให้ถาดทองลอยทวนน้ำ แล้วปล่อยไป ถาดนั้นได้ลอยทวนน้ำขึ้นไป จากนั้นเสด็จประทับนั่งที่ต้นโพ ทรงบรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณพร้อมกับอรุณขึ้น หลังผ่านไป7 สัปดาห์ คือเกือบ2 เดือนแล้ว ทรงประกาศพระธรรมจักรอันประเสริฐ แก่ปัญจวัคคีย์ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน แล้วทรงเห็นอุปนิสัยของยสกุลบุตร ผู้เป็นบุตรของเศรษฐีกรุงพาราณสีกับนางสุชาดา จึงเสด็จไปประทับนั่งณโคนไม้ต้นหนึ่ง คืนนั้นยสกุลบุตร เห็นนางบำเรอนอนเปิดร่างและนอนกรนเป็นต้น จึงเกิดความสลดใจ บ่นว่า วุ่นวายหนอ ขัดข้องหนอ เดินออกจากปราสาทไปทางป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน เข้าเฝ้า ฟังธรรม แล้วบรรลุมรรคผล3เป็นพระอนาคามี แต่ในพระบาลีว่าบรรลุธรรมจักษุ ในกรณีของพระยสนี้ ธรรมจักษุได้แก่ อนาคามิมรรค มิใช่แค่โสดาปัตติมรรค สามีนางสุชาดาบรรลุธรรม ครั้นสว่างแล้ว ภรรยาเศรษฐีคือนางสุชาดา ขึ้นไปบนปราสาท แล้วไม่เห็นบุตรชาย จึงไปบอกเศรษฐีให้ช่วยตามหา เศรษฐีส่งคนขี่ม้าออกตามหา ส่วนตัวเองเดินไปหาทางป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน ทำให้ได้พบรองเท้าทองของบุตรชายวางอยู่ จึงเดินตามไป ขณะนั้นยสกุลบุตรอยู่กับพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทอดพระเนตรเห็นเศรษฐีกำลังเดินมาแต่ไกล ทรงไม่ต้องการให้เศรษฐีเห็นบุตรชาย เพื่อเศรษฐีจะได้ตั้งใจฟังธรรม จึงทรงบันดาลอิทธาภิสังขาร ไม่ให้เศรษฐีมองเห็นยสะ ส่วนยสะสามารถเห็นบิดาได้ เศรษฐีได้เข้าเฝ้าแล้วทูลถามว่า พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงเห็นยสกุลบุตรบ้างไหม พระพุทธเจ้าข้า แสดงว่า เศรษฐีรู้มาก่อนว่าผู้นี้เป็นพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าตรัสว่า คฤหบดี เชิญนั่งลงก่อน บางทีท่านนั่งแล้ว อาจจะได้เห็นยสกุลบุตรได้ เศรษฐีเกิดความสบายใจว่า เรานั่งตรงนี้แล้วจะได้เห็นบุตรชาย จึงถวายบังคมแล้วนั่งลง พระพุทธเจ้าทรงแสดงอนุบุพพิกถา คือ ทรงประกาศทาน ศีล สวรรค์ โทษ ความต่ำทราม ความเศร้าหมองของกามทั้งหลาย และอานิสงส์ในการออกจากกาม เมื่อทรงทราบว่าเศรษฐีมีจิตสงบ มีจิตอ่อนโยน มีจิตปราศจากนิวรณ์ มีจิตเบิกบานผ่องใสแล้ว จึงทรงประกาศพระธรรมเทศนา ที่พระพุทธเจ้าทั้งหลายทรงยกขึ้นแสดงด้วยพระองค์เอง คือ ทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค ดวงตาเห็นธรรมหรือธรรมจักษุ อันปราศจากธุลี ปราศจากมลทินว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งมวลมีความดับเป็นธรรมดา ได้เกิดแก่เศรษฐีณที่นั่งนั้น ดุจผ้าที่สะอาด ปราศจากมลทิน ควรได้รับน้ำย้อมฉะนั้น